เที่ยวนี้นะข้าจับกฤษณะได้คาหนังคาเขาเลยนะเขาเข้าไปหยิบไหแล้วก็ขโมยเนยในบ้านของข้าแม้ว่าข้าจะเอามันขึ้นแขวนซะสูงลิบแล้วและข้าก็ไม่อยากจะมองหน้างามดังดวงจันทร์แล้วก็ลืมความโกรธซะในสามโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะทานทนเสน่ห์เขาได้ข้าเลยต้องรีบคว้าตัวเข้ามาได้ด้วยความเร็วดังลมก่อนที่เขาจะร่ายเสน่ห์ใส่ข้าทำให้ข้าต้องอุ้มแล้วก็จุมพิตใบหน้างามดังดอกบัวของเขา
โธ่ประภาที่รัก ข้ารู้ว่าเจ้าหงุดหงิดกับกฤษณะ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากให้ข้าลงโทษเขาที่ซุกซน แต่เจ้าก็ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมข้าเลยนี่
ก็เจ้าเองไม่ใช่เหรอจะเป็นคนบอกให้ข้าพาตัวกฤษณะมาหาเจ้าถ้าหากข้าไปซุกซนที่บ้านของข้าอีกน่ะข้าก็มาแล้วไงล่ะข้าจับเขาได้เองเขาเป็นของเจ้าแล้ว
โธ่ประภาวตี น่าสงสารจัง เรื่องเด็กน้อยคนนี้ทำให้จิตใจเจ้าเป็นทุกข์มากเชียวเหรอ รู้ไหมว่าเจ้าพาใครมาหาข้า
ข้าพาใครมาเหรอ ฮะ โอ๊ยจันทราจะมาทำอะไรที่นี่
แม่จ๋า
เห็นไหมประภาวตี ลูกชายเจ้าเองต่างหากที่ทำซุกซน เจ้าคงจะคิดไปเองว่า เรื่องซุกซนต้องเป็นฝีมือของกฤษณะ โธ่เอ้ย มานั่งนี่ก่อนเถอะ มา ข้าจะหาอะไรเย็นๆมาให้เจ้าดื่มก่อน ท่าทางเจ้าจะเครียดไปแล้วนะ จันทราจ๊ะ เจ้าต้องไม่หลอกแม่เจ้าอย่างนี้อีกนะ เจ้าทำให้แม่งงไปหมดแล้ว
แต่แต่แต่เขาว่าข้าจูงกฤษณะมานะก็เห็นกฤษณะกับตา แล้วข้าก็เดินจูงมือกฤษณะตรงมาที่นี่ เมืองเย็นฉ่ำราวกับดอกบัวกลางน้ำค้างตอนเช้าเนี่ยแต่ แต่จันทราทำไมเจ้าถึง แล้ว แล้วกฤษณะล่ะ
แม่จ๋าทุกคนน่าจะรู้ว่าคนไหนคือลูกของตัวเองทำไมแม่ต้องทำท่าแปลกๆด้วยท่านไม่รู้จักลูกตัวเองเหรอ หรือจำเด็กอื่นไม่ได้เหรอ
ฮะ
เร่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 
กฤษณะ
เฮ้แม่ประภาวตีข้าคือกฤษณะโอรสราชานันทะราชินียโสธา
กฤษณะ นี่เจ้าเองเหรอเนี่ย หรือว่าเป็น จันทราลูกของข้าโอ้ตายตาลาย
อืมแต่แม่ประภาวตีวันนี้ท่านใจร้ายกับข้าพาข้ามาหาแม่ข้าอย่างกับโจร ข้าก็แค่ชิมเนยอร่อยอร่อยนั่นเองเนอะเนยที่มีแต่ท่านที่ทำได้ ไม่มีเนยที่ไหนอร่อยเท่าทั่วทั้งวลินดาวัน
โอ้ปากหวานแต่ว่าแต่แต่แต่ข้าเพิ่งอะ
ได้โปรดอย่าทำกับข้าแบบนี้อีกนะท่านแม่ข้าก็เป็นลูกของท่านเหมือนกันนะ คราวหน้าถ้าท่านทำแบบนี้อีกข้าจะให้ท่านจูงสามีท่านมาและมันจะกลายเป็นเรื่องที่ตลกที่สุดในนครวรินดาวันเลยแหละ <laughs>
อืม